สวัสดีเพื่อนๆชาว TECHADOPT ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ยังคงเป็นคลิป ที่ ผมเพิ่งไปขับมอเตอร์ไซค์มา เช่นเคยนะครับ เอามาฝากเพราะช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีและเป็นหน้าหนาวครับ เราจะมามัวแต่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์และเครียดตลอดไม่ได้นะครับ แน่นอนผมก็เช่นกันครับ ผมก็จะไม่ยอมที่จะอยู่ตรงแบบนั้นและเครียดเช่น ออกมาหาอะไรทำสนุกๆจะดีกว่า และ ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยลาน นะครับ ซึ่งวันนี้ฝนไม่ตก วันนี้เป็นวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 บรรยากาศดีอากาศเย็นในยามเช้าเย็นมากๆเลยนะครับ ขับขี่มอเตอร์ไซค์สนุกมากอันนี้ ผมเจอฝูงวัวนะครับ เข้ามาห้อมล้อม นะครับ นี่ก็ นะครับมาขวางทางนะครับ แต่ก็เขาไม่ดุร้ายครับวัวน่ารักนะครับ ทางที่มานี่ก็เป็นทางลาดยางเก่าที่เขาทำไว้เป็นสันเขื่อน อยู่ตรงสันอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ ข้อดีของที่นี่ก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำที่ตอนเย็นมีคนมาแคมปิ้งเยอะมาก นะครับ ทั้งอยู่ได้สัก 2-3 ทุ่ม ซื้อเครื่องดื่ม เอาอาหารมาทำทานกัน อะไรพวกนี้เยอะมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีถนนลาดยางแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้รอบอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เลยนะครับ ซึ่งผมชอบที่นี่มาก บอกเลยครับ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับ และทุกครั้งที่ผมมาผมไม่ได้ค่อยจะได้ขับรอบอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ครับ ซึ่งจริงๆระยะทางก็หลายกิโลเหมือนกันนะ อย่างที่ผมกำลังขับอยู่ตอนนี้นะครับ บอกเลยว่า โคตรฟินเลยนะครับ เราเปิดหมวกกันน็อกด้านหน้าได้ เราสามารถที่จะเปิดออกมารับลมเย็น อากาศบริสุทธิ์สุดๆครับ สามารถที่จะมาวิ่งออกกำลังกายรอบ นะครับ รอบอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ได้ครับ ที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะเขามากางเต็นท์อันนี้คือเต็นท์นะครับเนี่ยที่เขามากางเต็นท์นะครับนะมีอยู่3หลังนะครับ ก็ ผ่านคืนลอยกระทงมา คืนลอยกระทงมาก็คือเมื่อคืน วันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับเขาก็มากางเต็นท์นอนลอยกระทงกันเลย นะครับ เห็นไหมครับซ้ายมือบรรยากาศนะ ปีนี้ถือว่าน้ำที่อ่างเก็บน้ำห้วยลานเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ปลาชุมมากนะครับ ช่วงนี้เขาเหมือนกับงดให้จับปลา เขาเป็นหน้างดจับปลาอยู่ นะครับ อันนี้ผมก็ ขับมาเรื่อยๆครับ ชมวิวไปสูดอากาศบริสุทธิ์ไป และผมก็สงสัยว่าเฮ้ยข้างล่างนี่มันลงไปได้หรือเปล่า เนี่ยที่มันเป็นทางรถอยู่นะครับ เป็นทางรถอยู่ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะลงไปเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนยางมา ผมเพิ่งเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์เป็นยางแบบ นะครับทางดำ 50% แล้วก็ทางดิน 50% ครับซึ่งมันเป็นยางที่มันมีดอกยางเนี่ยเป็นบ้างๆเลยเอาไว้นี่ครับขับถนนแบบนี้เลยเนี่ยที่เห็นอยู่ครับ เนี่ยตอนนี้ผมลงมาเห็นไหมยางหน้าเห็นไหมครับเป็นบ้างๆแล้วยางก่อนหน้ามิชลิน LT3 เนี่ยมันไม่ใช่เป็นบ้างมันเกาะ ถนนแบบนี้ไม่ค่อยได้ นะไอ้แบบนี้ขับสนุกเลยต้องยืนขับนะครับจริงๆกับผม ฝึกทักษะการขับขี่บิ๊กไบค์แบบนี้นะครับจากอะไรจากออนไลน์แหละจาก YouTube นั่นแหละนะครับมีอาจารย์ใจดีเยอะแยะมากมายสอนง่ายๆใช่ไหมการยืนขี่เนี่ยมันทำให้ควบคุมรถได้ง่ายนะครับและขับสนุกมากเลยนะครับจริงๆเนี่ย ผมขับหลายๆรอบนะแต่ในคลิปเนี่ย ไม่ได้เอามาด้วยนะครับเนี่ยผมขับวนไปหลายรอบเลยหลายจุดนะครับ เพื่อ ความสนุกล้วนๆนะแล้วขับมาถึงตรงนี้ สังเกตเห็นไหมว่ามันมีนี่ฮะกองไฟที่เขาก่อ นะ ก็มาจากตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าการจอดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ต้องเช็ค ดีๆนิดนึงไอ้ตรงที่ ขาตั้งมอเตอร์ไซค์อ่ะมันต้อง ไม่ยุบนะไม่งั้นมันจะล้มได้นะครับ รถเราจะเสียหายได้
โอ้บรรยากาศดีสุดๆ
นะครับบรรยากาศดีสุดๆนะผมเปล่งเสียงออกมาก็ดีจริงฮะ